ในเวลานี้คนญี่ปุ่นยอมรับว่ากรรมการแสดงแล้ว หลังจากการแสดงของตะวันนาจบลงชาวเมืองก็ยังคงตื่นเต้นกับการแสดงต่อไป จนดึกดื่นมีรถขับออกไปข้างนอกเปิดเพลงของตะวันนาเสียงดังและเสียงกรี๊ดของแฟนๆของเธอ เบื้องหลังความตื่นเต้นนี้กรมตำรวจนครบาลครอบครัวมิตซุยกลุ่มสมาชิกสามคนสมาคมอินากาวะและสมาคมสุมิโยชิต่างยุ่งอยู่กับการทำสิ่งหนึ่งซึ่งก็คือจัดการกับศพ ศพจำนวนมากถูกกำจัดออกไปทีละน้อยแล้วเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อทำการประมวลผลสถานที่เกิดเหตุได้รับการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อทีละแห่ง มิตซุยซินเมกลับบ้านโดยยังคงตกใจอยู่เธอมักจะนึกถึงรูปร่างของเย่เชนและรายละเอียดว่าเขาพลิกสถานการณ์ในวันนี้อย่างไรเธอคิดมากเกินไปและเธอก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกทึ่งจากนั้นเธอก็โทรหาไอโตะนานาโกะและบอกเธอทุกอย่างเกี่ยวกับคืนนี้เข้าใจเธอแล้ว อิโตะนานาโกะไม่แปลกใจเลยที่ได้ยินสิ่งนี้เธอพูดกับมิตซุยชินเมอิมาเวนเป็นคนที่ไว้วางใจและพึ่งพาได้เสมอเขายังช่วยชีวิตฉันเหมือนที่เขาช่วยชีวิตคุณในวันนี้ความรู้สึกนั้นจะไม่มีวันลืมเลือนในชีวิตของฉัน มิทอซุยชินเมอิถามเพื่อนสนิทของเธอว่านานาโกะคุณหลงรักเขาหรือเปล่า แน่นอนอิโตะนานาโกะพูดอย่างไม่ลังเลฉันไม่เพียงแต่รักเขาเท่านั้นแต่ฉันยังเต็มใจที่จะสละชีวิตเพื่อเขาทุกเมื่อด้วยมิต ซุยชินเมอิอุทานมันพูดเกินจริงไปหรือเปล่า และกล่าวว่ามันไม่ใช่การพูดเกินจริงเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณรักใครสักคนอย่างสุดหัวใจคุณยกเขามาก่อนตัวคุณเองอาณาจักรที่สูงกว่า มิตซุยซินเมอิถอนหายใจฉันอิจฉาคุณนานาโกะจริงๆอิโตะนานาโกะกล่าวว่าฉันอิจฉาคุณในสิ่งที่ฉันทำถ้าในอนาคตคุณตกหลุมรักคุณจะเป็นเหมือนฉัน อิโตะนานาโกะกล่าวถ้าคุณตกหลุมรักเย่เฉินจุนคุณก็จะเข้าใจความรู้สึกของฉันได้อย่างถ่องแท้ อานี่ มิทอซุยซินเมยอพูดด้วยความตื่นตระหนกฉัน ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นฉันแค่ฉันแค่คิดว่าผู้ชายอย่างคุณเย่เป็นอะไรที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อก่อน อิโตะนานาโกะกล่าวว่าเขาแตกต่างจากคนอื่นๆมิตซุยชินเมอิเห็นด้วยใช่วันนี้โอโดะซังอยู่ที่นี่มันน่าอายจริงๆเมื่ออยู่ต่อหน้าเขาในฐานะลูกสาวคนเดียวของโอโดซังฉันไม่ควรวิจารณ์เขาแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นแต่ฉันต้องยอมรับว่าถึงแม้โอโดซังจะเป็นหัวหน้าตระกูลมิตซุยแต่เขาก็แตกต่างจากมิสเตอร์เย่ในทุกด้านมันช่างห่างไกลเหลือเกิน การแสดงของมิตซุยโยชิทากะในวันนี้ดึงเขาลงจากแท่นบูชาในใจลูกสาวได้สำเร็จ ก่อนหน้านั้นเขาเป็นหัวหน้าตระกูลมิตซุย เขาสามารถบรรลุเป้าหมายต่างๆได้อย่างง่ายดายในช่วงเวลาที่ดี แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผู้ชายสามารถเปิดเผยได้เฉพาะในความทุกข์ยากเท่านั้น การกลับมาต่อสู้กับอุปสรรคและการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ที่สิ้นหวังคือสิ่งที่โยชิทากะ มิตซุยไม่มี นี่คือกุญแจสำคัญในการดึงดูดใจของเย่เฉินให้มิตซุย อิโตะนานาโกะกล่าวว่า โอโดซังเคยขัดแย้งกับมิสเตอร์เย่มาก่อน เขาไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากมิสเตอร์เย่และสูญเสียเงินไปหลายพันล้านดอลลาร์ ตอนนั้นฉันก็รู้สึกเช่นเดียวกับคุณ พวกเขาทั้งหมดเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ฉันไม่เคยเจอมันอันตรายจริงๆ แต่มิสเตอร์เย่แตกต่างออกไปเขาพยายามออกจากหล่มทีละน้อยหากคุณมีการติดต่อกับเขามากขึ้น คุณจะเข้าใจว่าเขามีข้อดีมากมายเกินกว่าที่เราไม่สามารถแตะต้องได้ มิตซุยชินเมอิอดไม่ได้มันคำถาม คุณรู้ไหมว่าคุณเย่แต่งงานแล้วใช่ไหม ฉันรู้ นานาโกะอิโตะยิ้มแล้วพูดว่า ครั้งนี้เขาไปชมคอนเสิร์ตของตะวันนะกับภรรยาไม่ใช่เหรอ มิตซุยชินเมอิถามว่า คุณรู้ไหมว่าเขามีภรรยาแล้วและคุณยังรักเขามาก นี่ จะเจ็บเกินไปหรือเปล่า ไม่ นานาโกะอิโตะยิ้มแล้วพูดว่า มิสเตอร์เยอร์อาจจะไม่สามารถติดตามผู้หญิงคนไหนได้ในอนาคต ฉันพอใจถ้าฉันสามารถปรากฏตัวในชีวิตของเขาในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากได้ยินสิ่งนี้มิทอซุยชินเมอิรู้สึกอยู่ในใจเขาอดไม่ได้ที่จะโหยหามันและพูดว่า ฉันอยากมีโอกาสติดต่อกับมิสเตอร์เย่มากกว่านี้จริงๆ มาจีนกันเถอะ อิโตะนานาโกะพูดด้วยรอยยิ้ม คุณไม่ได้บอกว่าเย่เฉินจุนจะจัดคอนเสิร์ตของตะวันนาหลายครั้งเหรอ คุณมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีกับตะวันนา ทำไมไม่ไปจีนกับเธอละแล้วเราจะไปจีนด้วย เจอกันได้ เป็นไปได้จริงๆเหรอ มิตซุยซินเหมยกล่าวว่า ฉันกลัวว่าโอโดะซังจะไม่เห็นด้วย หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็พูดทันที แต่ฉันสามารถถามเขาและพยายามต่อสู้เพื่อมัน ตอนดึกๆได้ อัศเจรีอัญประกาศคู่ มิตซุยโยชิทากะมาจากโอชิโนะฮักไกเขารีบวิ่งกลับคฤหาสน์ของเขา เขาไปที่นั่นเพื่อปลอบใจพ่อแต่ไม่ได้เล่าถึงน้องชายของเขาให้ฟัง ปัจจุบันศพของนักรบเหล่านั้นถูกกำจัดไปแล้ว และศพอื่นๆมีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการในที่สุด หลังจากขึ้นเฮลิคอปเตอร์กลับไปที่คฤหาสน์แล้ว เขาก็แค่อยากจะนอนหลับสบายสักหนึ่งคืนเพื่อผ่อนคลายร่างกายที่เหนื่อยล้าและความเครียดที่แสนสาหัส แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือทันทีที่เขาลงจากเฮลิคอปเตอร์มิตซุยซินเมก็เข้ามาหาเขาแล้วพูดด้วยความเคารพ อุโดสังคุณกลับมาแล้ว มิตซุยโยชิตากะพยักหน้าอย่างเหนื่อยหน่ายแล้วถามเธอ ซินเมทำไมคุณถึงเป็นเช่นนั้น ยังอยู่ที่นี่หรือเปล่า ยังไม่พักเหรอวันนี้คุณคงเหนื่อยมากหลังจากผ่านอะไรมามากมายใช่ไหม ครับคุณโอโดะ มิตซุยซินเมอิกล่าวว่า ซินเมอิเหนื่อยมากจริงๆ แต่ยังมีบางอย่างที่ผมอยากจะขอคำแนะนำจากโอโดะซังด้วยตนเอง มิตซุยโยชิทากะถามอย่างสงสัย เป็นอะไรหรือเปล่า ไปกันเถอะ ศึกษาและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอาล่ะ พ่อและลูกสาวมาเรียนไม่ไกลหลังจากประตูบานเลื่อนญี่ปุ่นปิดลง มิทอซุยโยชิทากะก็ถามเธอว่า ซินเมยอคุณมีอะไรจะถามฉันไหม มิทอซุยซินเมอิพูดอย่างเคารพซินเมยอต้องการไปจีนกับทีมตะวันนาเพื่อพบกับนานาโกะและทำความรู้จักกับมิสเตอร์เยอร์ให้มากขึ้น เย่เฉิน มิตซุยโยชิทากะพึมพำ เมื่อคนจีนบอกว่าตนเก่งที่สุดในหมู่คน ก็ควรอ้างถึงคนแบบเขาโอโดซังก็อยากรู้ภูมิหลังของเขาด้วย หากเขาสามารถรับสมัครบุคคลนี้เข้าเมื่อมิตซุยได้ ครอบครัวมาสามคนนั้นครอบครัวจริงจะต้องสบายใจอย่างแน่นอนในอนาคต มิทอซุยซินเมอิพูดอย่างเขินอาย โอดูโอซังคุณเย่แต่งงานแล้ว มิทอซุยโยชิทากะส่ายหัวแล้วพูดว่า สิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญเขามีค่าแค่ไหนถ้ามีมูลค่าสูงพอทุกอย่างก็ยอมรับได้ หลังจากนั้นมิตซุยโยชิทากะกล่าวต่อว่า ยังเร็วเกินไปที่จะพูดแบบนี้แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องรู้จักเขามากขึ้น ถ้าตะวันนาเป็นคนแรกหลังจากถือ ยี่สิบ คอนเสิร์ตคุณอาจต้องอยู่ในประเทศจีนเป็นเวลาอย่างน้อย สาม เดือนหรือนานกว่านั้น ถ้าคุณไปที่นั่นด้วยกันคุณควรจะมีโอกาสมากมายที่จะเข้าใจสถานการณ์ของเย่เฉิน ฉันคิดว่ามันดีคุณก็ไปได้ เยี่ยมมาก มิทอซุยซินเมอีกกล่าวอย่างมีความสุข ขอบคุณนะโอโดะ มิทอซุยโยชิทากะกล่าวว่า ตอนนี้ฉันคิดอย่างรอบคอบแล้ว และเย่เฉินก็ช่วยเราได้มากจริงๆ เมื่อก่อนฉันเคยอยู่ในโดมและเขาพฤติกรรมต่อหน้าคุณดูเล็กน้อยเกินไป คุณไปเถอะเป็นการดีที่จะเข้าใจภูมิหลังของเขา ฉันอยากจะดูว่าฉันสามารถแสดงความจริงใจต่อเขาได้หรือไม่ หากภูมิหลังของเขาแข็งแกร่งพอๆกับความแข็งแกร่งของเขาฉันสามารถซื้อหุ้นทั้งหมดของ Universal และรวมสัญญาของแวนน่าไว้ด้วยกันมอบให้เขา